ไทยลาว จังหวัดอุบลเด้อเบื้องนั้นท่านผู้ชมโอ้มีเช่ารถอยู่บ่อ้าย
มีครับ
มีเนาะ
อ่ามีรถเช่านะครับ มีรถเช่า มีรถทัวร์ให้เช่านะการท่องเที่ยวใน้ลาวนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์
โอ เยี่ยม
สี่สิบ ที่นั่ง ห้าสิบ ที่นั่งนะครับ
โอ้
แล้วก็รถทัวร์ให้เช่าทางฝั่งประเทศไทย
โอ
แล้วก็มีทัว้ร์
อ้ายข้ามไปเบื้องฝั่งไทยเบื้องท่านั่นเพิ่นเอิ้นน่ะจังหวัดหยังเดจังหวัดอุบลเนาะอ๋อสบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อสบายดีพี่น้องในประเทศและต่างประเทศเนาะมื้อนี้พบกับช่องน้องนาพาทัวร์ท่านผู้ชมมื้อนี้น้องนาจะพาท่านผู้ชมไปแขวงสะหวันนะเขตเด้อตอนนี้น้องนาก็ยืนอยู่คิวรถอ่าแคมของปากเซก็จะซื้อปี้ไปสะหวันนะเขตอ่าปากเซสะหวันนะเขตหนึ่งปี้เท่ากับหนึ่งแสนสาวพันกีบท่านผู้ชมปัจจุบันนี่แต่ว่าตอนปีก่อนๆนี่น้องนาซื้อเจ็ดสิบพันกีบก็คือรถเมล์เนาะแต่ว่ามื้อนี้เราจะได้ขี่รถตู้แบบนี้ท่านผู้ชมราคาแสนสาวพันกีบจะเป็นรถแบบนี้นี่เพิ่นก็จะเขียนสวรรค์ปากเซแบบนี้อ่ะจะพากันไปเที่ยวกับคำแสงแล้วก็น้องรัดเด้อมื้อนี้เด้อบ่ฮู้ว่ารถแบบนี้จากปากเซไปสะหวันนะเขต จะใช้เวลาจักชั่วโมงท่านผู้ชมก็ติดตามการเดินทางไปนำกันเนาะเป้าหมายของเราก็อยากไปเยี่ยมยามยูทูบเบอร์ท่านผู้ชมก็คืออากอยกับอาริต้าแล้วก็น้องทิพย์เนาะแล้วก็สาวพร <laughs> ท่านผู้ชมก็น่าจะฮู้เนาะที่น้องนาเว้ามากะยูทูบเบอร์ดังๆทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมก็มาเบิ่งว่าเฮาสิได้เจอไผแด่เนาะแต่ว่าคนทำอิฐที่เฮาสิไปหานี่ก็คืออากอยกับอานิต้าเพราะว่านัดเพิ่นแล้วว่าถ้าฮอดข้างทางแหละออกมารับแหน่เด้อเนาะเพิ่นก็อยู่สะหวันนะเขตอากอยอานิต้าอ่าน้องทิพย์สาวพรบ่าวแม็กอยู่สะหวันนะเขตทั้งเบิดเลยท่านผู้ชมน้องนาก็อยากยามทั้งเบิดเลยเนาะก็หวังว่าสิได้เจออยู่เนาะแต่ว่าเจอยากที่สุดนี่ก็สิแม่นน้องพรท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นก็อ่าเพิ่นเพิ่นมีงานด่วนเพิ่นก็ไปโลดจังซี่นะที่เจอเจอแน่นอนก็คืออากอยแล้วก็อานิต้าแล้วก็สาวทิพย์เนาะที่สิได้เจอแน่นอนเอาท่านผู้ชมท่านใดอยากให้น้องนาไทยอยู่แถวใดในสะหวันนะเขตให้เบิ่งก็คอมเมนต์เพิ่มเติมหน่อยเด้อฝากเบิ่งให้แด่ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ช่องน้องนาพาทัวร์เด้ ตอนนี้ก็ท่าคำแสงกับน้องรัดอยู่เพิ่นเอารถไปฝากท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่นี่เขาบ่ได้รับฝากรถนะ มันจะมีบ่อนรับฝากรถใกล้ๆนี่อ่ะโอ้เดเพิ่นมาแล้วมามาเบิ่งท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงครึ่งแต่ว่ารถแบบนี้เพิ่นจะออกหนึ่งโมงเนาะคำแสงน้องรัดรถไปไหวเนาะอ่าคิดว่าน้องรัดสิบ่ไปนำท่านผู้ชมเพราะว่าแผนเฮาเว้ากับคำแสงนี่ก็หลายทิศเนาะ
สบายดี เออจนเราวางแผนกันไปนะ
อ่า เบ่ข่อยข่อยใส่ไม้ใหม่ <laughs> ใส่ไม้ใหม่เอ้า
ล่างหรือว่าไม่นี่
เฮาสิ
ฮะ
เว้าส่ำนี้ได้ยินอยู่บ่ลองเบิ่งได้ยินอยู่เนาะ
สบาย ได้ยินได้ยินสบายดีพี่น้องว้าวเจ้ามันจะของใหม่เนาะ
ดูดูดู
ห่วยก็แห้งแพงมันไปแกะออกเลยท่านผู้ชม
สำเจียซื่อๆ
บ่เฮาก็เฮาก็สู้ว่าเฮา
กันที่
ใหม่เฮายังใหม่เด้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
ของใหม่
ไปพี่น้องกะคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปการเดินทางเนาะสิเดินทางไปสวรรณเขตเนาะเนาะก็หลายๆปัจจัยหลายๆอย่างว่าซั่นซะสิไปหลายๆบ่อนเนาะ
แม่น แม่น
ก็ยังบ่แน่นอนพี่น้องต้องไปเบิ่งนำกันว่าสิไปไสแน่เนาะพี่น้องไปติดตามเบิ่งนำกันแต่ว่าตอนนี้อ่ากำลังสิขึ้นรถเนาะ
แม่น
อยู่คิวจิตประสงค์อยู่แคมป์ของพี่น้อง
อีกประมาณยี่สิบนาทีรถน่าจะออกเนาะ
ตอนนี้ก็ แม่น
นี่จักหน่อยนี่
จักหน่อยนี่บ่
ครับ
อืมประมาณสิบปลายนาทีแหละเพราะว่ากว่าสิได้ออกเด้
เอาติดตามกันทางนำกันท่านผู้ชมว่าระหว่างทางว่ารถแบบนี้เพิ่นจะจอดให้เฮาแวะไสแหน่ให้เบิ่งเนาะ
แม่นๆแบบเป็นเป็น
เอาฝากนี่เด้อท่านผู้ชมเด้
เป็นรถตู้รถแบบมันมันก็สิด่วนมัน
อ
รถด่วน
มันสิไวกว่าเนาะ
โอ
มันสิไวกว่ารถอ่ารถเมล์หรือรถทัวร์
้ โอ้แบบนี้เพิ่นเอิ้นรถด่วนเนาะ
แม่นเออแบบมาเหมามันสิไวกว่า
เอาถ้าเบิ่งนำกันว่ารถแบบนี้จะใช้เวลาจักชั่วโมง
ไปสวรรค์เขตพี่น้องตื่นเต้นอีกแล้วว่าสิไปกันสองคนพี่น้องน้องรัดบ่ป้าพี่น้อง
ดู
<laughs> น้องรัดบ่ทิมบ่ป้าอีหลีพี่น้อง
เดี๋ยวเคยมีประวัติดิเขาก็อย่าปา
โอ้ เพิ่นแบบว่า
บ่ทิมบ่ป้าแห้งอีหลีพี่น้องเนาะต้องติด
ไปคุ้มเขาเอิ้นว่าไปคุ้มเนาะ
ติดติดกลเนาะตอนเนาะตอนนี้เนาะ
เพิ่นเป็นผู้จัดการให้
เอออะ
เอา ตอนนี้ก็นั่งรอท่านผู้ชมนั่งรอเขาเจ้าเอิ้นขึ้นรถเนาะนั่งรอท่าเอาฝากติดตามกันเดินทางนำกันเด้อเดินทางเด้อรถเพิ่นบอกแล้วท่านผู้ชมมาขึ้นรถเอิ้นผู้โดยสารแล้วตอนนี้เอ้คนไทยว่าจักนี่เพิ่นถามว่ายูทูบเบอร์ช่องไหน โอ้โดย
ไว้มารีวิว ไว้มารีวิวรถทัวร์จากข้าวสารมาปากเซด้วยเด้อ
โอ้
มีมีเหรอ มีแล้วกำลังจะเดินกำลังจะเดินรถแล้ว
โดย
จากฝั่งไทยมาลาวลาวไปไทยไทยมาลาว
อ่าจาก จากไทยมาลาวจากลาวไปไทย จากข้าวสารเลย เป็นฝรั่งจากข้าวสาร ขึ้นรถจากข้าวสารก็มาถึงปากเซเลย
อ๋อโดย
ง่ายแล้วง่ายแล้วทีนี้
โดย
ง่ายเลย
อ้ายไปเที่ยวสวรรค์บ่
แมน
โอ้ไปขึ้นรถเดียวกันท่านผู้ชม
เป็นเป็นรถประเภทไหนอ่ะ
รถทัวร์เลย รถทัวร์รถใหญ่เลย
เป็นรถทัวร์เลย
โอ้รถเพิ่นเย็นดีเด้อเอานั่งใช้ข่อยนั่งหลังบ่
นี่ก็ได้
นี่ <laughs> ได้เดินทางกับพี่ไซเพิ่นเป็นคนไทยเนาะอ้ายเนาะ
แมน
โดยเพิ่นไปเที่ยวสะหวันนะเขตคือกันบ่
แมน
โดย
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่ริมโขงเด้อ
โอ้
จะพาเลาะริมโขง
ได้ได้
เคยไปบ่
ขอบคุณมากๆไอ้ไส้เพิ่นว่าสิพาเลาะที่ริมโขงตอนนี้กำลังสิออกรถท่านผู้ชม
ป้าต้องนั่งตรงนี้จ้ะ
โอ้ อ่าโดย
ข้างหลัง
ตื่นเต้นเนาะสิได้ไปเที่ยวหายูทูบเบอร์หลายๆคนเด้อ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวสวรรค์เขตกันนะ ไปเที่ยวตลาดคนเดิน
โดย
ริมโขงนะครับ
โดย
พี่ชัยจะพาไปเลาะ
แม่
จะพาไปเลาะริมโขงเด้อ จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินจากฝั่งลาวเนาะ
โดย โดยก็พอดีอ่าไอ้ไส้เพิ่นอาสาอยากพาพวกเราเที่ยวชวนพวกเราเที่ยวท่านผู้ชมว่าเที่ยวอยู่อ่าในแคมป์ของสวรรค์เนาะอ้ายเนาะ
แมน
โดยเราจะไปเที่ยวนำเพิ่นก่อนเนาะคำแสงเนาะ
เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็รู้จักดีเนาะอยู่สะหวันนะเขตอ้ายเพิ่
โดย
มานานแล้ว
นก็มามาอยู่ดนแล้วมาอยู่นานแล้วนานแล้วหลายปีแล้วเนาะ
โดย
ส่วนเฮาอ่ะยังบ่คุ้นเคยซั่นซะ
โดย
เดี๋ยวให้อ้ายอ้ายชัยเพิ่นพาไปเที่ยวพาไปเลาะ
จะพาไปเลาะ จะพาไปเลาะสวรรค์เขตเด้อ
ให้พี่คนไทยพาคนลาวเลาะลาว
แมน
ขอบคุณมากๆใจดีขนาดท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ไว้เป็นพรุ่งนี้พุ่นแหละเนาะเราจั่งสิได้ไปเจอเพื่อนๆยูทูบเบอร์ท่านผู้ชมอ่ะคืนนี้เราสิเที่ยวกับไอ้ไส้ก่อนเด้อนี่ระหว่างการเดินทางเมื่อกี้นี่เพิ่นก็จอดให้เข้าห้องน้ำทำธุระปลดทุกข์ปลดยากท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่ในรถเพิ่นก็มีเพลงให้ฟังแอร์เย็นๆนั่งสะดวกสบายเด้อ <laughs> โดยนี่เอ้าเดินทางต่อท่านผู้ชมตอนนี้เราฮอดอ่าหน้าปง
ปตทนาพง
แม่น นาปง โดย เอ้า ว่าเพิ่นสิพาแว่ไสอีกบ่เนาะ
ไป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  นี่น้องรีวิวน้องรีวิวถ้ำพวงให้ด้วยเลย
เออที่ทำพวงก็ของพวกกันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยป้ายเนี่ยป้ายเราเนี่ยเนี่ยป้ายเราเนี่ยป้ายป้ายเรา
นะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยป้ายขายตั๋วโดยสารเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยป้าย
นะเนี่ยผู้โดยสารมาติดต่อตรงนี้ได้เลยเนี่ยของเดียวกันเออนั่นนะ
เที่ยว นครเพลง
อ่ะ ท่านผู้ชม เราก็ฮอดถ้ำพวงเนาะ
สองหนึ่งห้าห้าสิบสิบเจ็ดโอ้เยอะแยะยามเบอร์เนี้ย
เดี๋ยวตอนนี้รอท่าเพื่อนพี่ชัยเพิ่นจะมารับ
ยามมีเยอะแยะ
รับเรา อ่า ไปบริษัท บริษัทที่เพิ่นเปิดใหม่อยู่สะหวันนะเขตนี่แหละ แล้วเราจะเข้าไปเที่ยว อ่า ในตัวเมืองสะหวันต่อเนาะ เบิ่งว่าเพิ่นจะพาพวกเราเที่ยวไส มื้อนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นท่านผู้ชม ระหว่างการเดินทาง อ่า ก็ได้เจอ อ่า เพื่อนใหม่มิตรใหม่เนาะ คนไทยที่เฮ็ดธุรกิจอยู่ลาวท่านผู้ชม
เอานะแต่ยังไม่ได้ติดป้าย ยังไม่ได้ทำป้ายมาติดเนี่ยอันเล็กๆเนี่ยติดกับภาษีเนี่ย อันนี้อันนี้ภาษี
อ๋อ
อันนี้ห้องการเราที่จะรับเดี๋ยวเอาป้ายมาติดว่ามีตั๋วรถทัวร์ไปกรุงเทพก็มาลงรอตรงนี้ได้
อ๋อ
อื
เลย
ม
เนี่ยเราทำแบบโอ้โหมัน
อ๋อ
เราดูแลคนเดินทางให้อำนวยความสะดวกในการเดินทาง
อืมให้ให้สะดวกสะดวกไปเลย
ในการเดินทาง ที่สำคัญที่สุดเป็นบริษัทเดียวที่เข้าสู่ระบบ
เสียภาษี
เสียภาษีส่วยสาอากรของ
อ่า
ของแขวงสาละวัน
อ๋อ
นะ เออแล้วเราเสียเสียภาษีถูกต้องเลยเดี๋ยวให้ให้ไปดูระบบที่ที่ปัตตพานเลยว่าทำไมคนลาวจะต้องอุดหนุนเราเพราะว่าเราได้ภาษีมาให้กับเมืองละครเพลง
ใช่
นะนี่คือสำคัญมากเลยนะเพราะว่า ถ้าหากว่าตามจำนวนของลูกค้าที่มันเดินทางผ่านช่องทางนี้นะ เดือนละ แปดพัน คนอย่างเดือนที่แล้วเนี่ยปาก็ไปเกือบ สามหมื่น คน
โอ้
แต่เราเราเฉลี่ยที่ว่า แปดพัน คนเนี่ยนะทำให้เราได้ภาษีให้กับ รัฐบาลลาวเดือนหนึ่ง สามแสนกว่าบาท
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสามแสนกว่าบาทคูณด้วยห้าร้อย สิบเจ็ดบาทตอนนี้นะมันหกสิบเจ็ดสิบล้านกีบใช่ไหม
อ๋อ
มันไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อ่าเยอะมากๆเลย แต่ว่าทีนี้เราก็จะได้ต่อต้านจากกลุ่มคนที่สีเทา ก็คือคุณกลุ่มคนตะเข็บชายแดนน่ะที่เขาแบบ
อ่าใช่
หากินกับพี่น้องคนลาว
อืม
เฮ้ยไม่ต้องทำอะไรหรอก ทำพาสปอร์ตก็ช้า ต้องสองเดือนเสียเวลาข้ามอย่างนี้เลย ฉันพาไปได้แต่นั่นคือการค้ามนุษย์
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
ระบบแรงงานก็ไม่มีอะไรรองรับ ของผมอยู่ใน ที่กรุงเทพนะก็จะมีมูลนิธิใน แอล พี เอ็น นะเอ่อ Labor นะ เอ่อ Labor Labor Protection Network ก็คือมูลนิธิที่ดูแลแรงงานข้ามชาติทั้ง ลาวเมียนมาเขมรเวียดนาม กลุ่มคนพวกนี้ถ้าไม่ได้รับความสะดวกหรือได้รับการเอารัดเปรียบเนี่ยเข้าไปร้องทุกข์กับ แอล พี เอ็น เนี่ยเขาก็จะเข้าไปดูเข้าไป support เหมือนคนลาวที่นครนายกโดนนายจ้างกดขี่ใช่ไหม มูลนิธิของของของพรรคพวกกันเนี่ยเขาก็ไป support ไปช่วยมาได้ แล้วก็เอามาส่งให้กับสถานทูตสถานทูตเขาออกหนังสือใบเหลืองมาแล้วก็เดินทางกลับประเทศลาวได้อย่างปลอดภัย นี่คือสิ่งที่เราอยากสื่อให้เขาเห็น ว่าเฮ้ย
มันมันมันปลอดภัยเนาะ
มันปลอดภัย
มันมันสะดวกง่ายปลอดภัย
มันสะดวก
อ๋อดีมากเลยค่ะ
อ่า
เราเราร้องร้องเรียกได้
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะนะผมเองน่ะในรัฐสภาชุดที่แล้วผมเป็นกรรมาธิการแรงงาน
ใช่
เพราะฉะนั้นผมจะรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานดี ใช่ไหมและทีนี้แรงงานประเทศลาวอ่ะครั้นเราจะให้ทำ เอ็ม โอ ยู อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องไปอยู่ที่ส่วนกลางที่เวียงจันทร์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นน่ะวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือพาสปอร์ตเนี่ยเดินทางไปถึงนายจ้างก็ไปแสดงความจำนงนะทำ work permit แล้วก็ดำเนินการตรวจสุขภาพนะลูกจ้างแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นระยะระยะ ใช่ไหมมันก็กลายเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ทั้งสิทธิประกันสังคมแล้วก็การดูแลนะทั้งรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวถูกไหม
ครับ
ค่ะ
อ่า ไอ้ที่ลักลอบไปเนี่ยมันไม่มีใครดูแลเราตามไม่ได้คุณไปรถตู้เราไม่รู้เลยรถตู้ไปส่งคนที่ไหน
ใช่
มันเสี่ยงแบบ
ใช่แต่ไปรถเราเนี่ยหนึ่งพาสปอร์ตคุณมีที่มาที่ไป แล้วในระบบใน record มีหมดเลยว่านางนู้นนายนี้เดินทางไปกับคนไทยไทยศรีลานทัวร์เมื่อวันที่เท่านั้นเมื่อวันที่เท่านี้
ค่ะ
ในกรณีที่ว่ามันเกิดการสูญหายหรือว่าติดขัดอะไรเนี่ยเราสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่า และคนที่ไปซื้อตั๋ว มันก็ได้ นะชำระภาษีอากรถูกต้องตามกฎหมายนะการให้บริการ เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับพี่น้องลาวเราว่า เออเราต้องช่วยไม่ใช่เราไป ไปไปช่วยพัฒนาประเทศไทย เรา เราเราพูดได้เลยว่าพี่น้องลาวที่ไปทำงานที่ประเทศไทยส่วนหนึ่งฟันเฟืองในการพัฒนาประเทศไทย เพราะฉะนั้นอย่าลืมพัฒนาประเทศตัวเองด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
พัฒนาประเทศตัวเองยังไง ไม่ใช่กลับมาเป็นวิศวกรนะมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้บริการกับบริษัทที่มีความเชื่อมโยงและความมั่นคงกับ ทั้งลาวไทยอ่ะ อ่า มันก็จะทำให้เราได้ภาษีใช่ไหมกลับมาสู่เดี๋ยวผมเอาเอาเอา ตัวอย่างให้ดูจากวันที่เราเริ่มเสียภาษีมานะแล้วเราก็ทำระบบขึ้นมาทำระบบขึ้นมานะ เข้าฐานตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้เห็นตัวเลขเลยมันก้าวขึ้นเดือนละร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อถึงแล้ว เปลี่ยนรถใช่ไหมพี่
เปลี่ยนรถ เดี๋ยวเปลี่ยนรถคันนี้ไป คันสี่ประตูนี้ไป
ค่ะ
ที่จ่าย เนี่ยเดือนแรกที่เราเริ่มทำนะ
ค่ะ
เริ่มทำเดือนแรกเราจ่ายภาษีไป ล้านสาม นะพอเดือนที่สองมาสองล้านสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
โดย
พอเดือนที่สามมา เออพอเดือนที่สามมาสามล้านสี่
อืมมาเปิดกี่ปีแล้วคะพี่
สองเดือนสามเดือน้
โอ สองสามเดือน
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดใหม่
โดย
ถือว่ารายได้ดีนะนี่
โดย รายได้ดีสุดยอดค่ะ
เพิ่งเปิดใหม่ใช่ใช่แต่ถ้าเราสามารถที่จะเอาคนสารวันเราเนี่ยข้ามมาทางนี้ แล้วซื้อตั๋วทางนี้ทั้งไปทั้งกลับเนี่ยเราทำให้เราเนี่ยเนี่ยภาษีเห็นไหมเนี่ยโลโก้เราเรามีทั้งคนไทยทั้งสีรามเลยแล้วเข้ารัฐเลย
อืมค่ะ
นะเห็นไหม เนี่ย
โอ้ที่นี่ เป็น
อ่าปากสะพาน
เป็น น้ำอะไรพี่
แม่น้ำโขงครับ
แม่น้ำโขงอ่ะ
แม่น้ำโขงโอ
นะ ฟัง้
มีสะพานไหมคะ
สุดยอดเลยท่านผู้ชมบริษัทเพิ่นมีทั้ง
ไม่มีครับ ก่อสร้างอยู่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่าเรือเห็นไหมท่าเรือเดี๋ยวเดี๋ยวไปกับน้องก็ได้
ขนส่งพัสดุหรือว่าขนส่งคนอีกโอ้
เดี๋ยวไปดู
มีเช่ารถอยู่บ่อ้าย
มีครับ
มีเนาะ
มีรถเช่านะครับมีรถเช่ามีรถทัวร์ให้เช่า
โอ้มีแผนจะทำสะพาน
การท่องเที่ยวในลาว
ทำขัวท่านผู้ชม
นะครับไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์สี่สิบที่นั่งห้าสิบที่นั่งนะครับ
ตอนนี้เราก็
แล้วก็รถทัวร์ให้เช่าทางฝั่งประเทศไทย
อยู่บริษัทอ๋อ
แล้วก็มีทัวร์
โดย
ที่เมืองไทยให้กับพี่น้องชาวลาวสามารถที่จะไปเที่ยวเมืองไทยได้
เดี๋ยวเราสิเข้าไปเที่ยวในเมืองสวรรค์เนาะ จะไปกับอ้าย
ทุกวัน
อ่าอิทธิพลเพื่อนพี่ชัย
นะครับ กรุงเทพ พัทยาชลบุรีระยองหัวหินชะอำ
เที่ยวกันที่นี่ท่านผู้ชม
พี่น้องลาวสามารถเดินทางไปเที่ยวได้นะครับ ตลอด
โดย
ทั้งปี
โดยส่วนอ่าราคาเช่ารถก็สอบถามทางบริษัทเพิ่นเพิ่มเติมเนาะตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เด้อท่านผู้ชมเด้อเยี่ยมมากมีรถให้เช่าทั้งลาวทั้งไทยอีกรถแม่นจอดอยู่นี่บ่อ้าย
จอดอยู่นี่ครับ
อยู่นี่แม่นบ้านหยังเมืองหยัง
บ้านปากสะพานเมืองละครเพ็งแขวงสารวันครับ
อ๋อโดย ฝากช่องทางติดต่อ ช่องทางติดต่อ
เบอร์เบอร์กลางเบอร์กลาง
ด่านนี้เขาเรียกด่านอะไรคะ
ด่านปากสะพานครับ
ฮะ
ด่านปากสะพาน ติดต่อเบอร์ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หก ห้า หนึ่ง สอง แปด หก สาม
อ่า
ตรงนี้เรียกว่าด่านปากสะพานซึ่งตรงข้ามกับด่านปากแซงด่านปากแซงอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี นะครับด่านปากแซงอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
เที่ยวรถเราก็จะ เดินรถทุกวันทุกวันออกจากปากแซง สิบหกนาฬิกาถึงหมอชิด ตีสี่นะฮะผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกรุงเทพหมอชิดสายใต้ใหม่นะสนามหลวงสมุทรปราการชลบุรีระยองพัทยาสามารถที่จะ ติดต่อสอบถามแล้วก็ซื้อตั๋วเดินทางกับเราได้พลใจไทยศรีรามทัวร์ให้บริการจากปากสะพานปากแซงกรุงเทพ
ซื้อตั๋ว ถ้าถ้าถ้าจะซื้อตั๋วจากทางลาวนี่ต้องซื้อที่ไหนได้บ้าง
ซื้อตั๋วฝั่งลาวตอนนี้เราให้บริการช่องทาง ที่หน้าด่านปากสะพานนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือการจองออนไลน์ผ่าน
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยศรีราม ดอท คอม
ไทยสีราม
และ เครือข่ายของไทยศรีรามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น thai route ดอท คอม บัสเอ็กซ์ ดอท คอม นี่นะครับ บัสเอ็กซ์ ดอท คอม นะไทยศรีราม บัสเอ็กซ์ ลาวซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะให้บริการพี่น้องคนลาว ให้ให้อำนวยความสะดวกให้กับคนลาวได้สามารถชำระเงินได้ไม่ว่าจะเป็นเงินบาทหรือเงินกีบ นะชำระเงินทั้งได้ทั้งเงินบาทและเงินกีบได้เลย
ครับ
นะครับแต่โอนผ่านบัญชีธนาคาร แอล ดี บี ของลาวได้เลยครับ แล้วก็มีเที่ยวรถมาจากกรุงเทพนะออกจากอู่ตลิ่งชัน อู่ตลิ่งชันนะครับอู่ตลิ่งชันเนี่ยสิบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วออกจากหมอชิด ก็ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีออกจากรังสิตประมาณยี่สิบนาฬิกาหรือแปดโมงกลางคืนนะครับแล้วก็จะมาถึงด่านปากสะพาน ด่านปากแซงตอนเช้านะประมาณเจ็ดโมงเช้านะแล้วก็ข้ามมานะครับข้ามมาปากสะพานแล้วก็เดินทางต่อไปสารวัน ซึ่งจะถึงสารวันอยู่ประมาณบ่าย
บ่าย
สองโมง
บ่ายบ่ายโมงสองโมง
ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็ไอ ส่งส่งของด้วยไหม
เรารับส่งเรารับส่งเครื่องรับส่งสินค้ารับส่งพัสดุ นะรับส่งพัสดุเนี่ยติดต่อได้ที่ ช่อง ช่องยี่สิบและช่องสาม สามสิบหกหมอชิดใหม่นะครับ ราคาถูก ราคาไม่แพงแล้วส่งวันนี้นะวันรุ่งขึ้นมารับได้เลยที่ปากสะพานและสารวัน
อ๋อ แค่วันเดียว
นะครับใช่ครับนะรวดเร็วสะดวกรวดเร็วอ่านะฮะไม่ว่าจะเป็น สินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารที่จะส่งให้กับทางญาติพี่น้องทางฝั่งลาวก็สามารถฝากส่งได้เราเดินรถทุกวัน นะครับมารับได้ที่
อืม
หมอชิดแล้วก็ ที่อู่ตลิ่งชัน
ติดต่อเดี๋ยว
ช่องทางติดต่อ
ไว้ แปะไว้บนหน้าจอให้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแปะแปะไว้ให้
ใช่ครับแปะไว้บนหน้าจอได้ครับผมโอเค
อืม ส่งส่งไปไทยแล้วก็ส่งมาลาวได้สะดวกสบาย
ใช่ ไทยลาวลาวไทยสะดวกสบาย นะครับ
ถ้าถ้าส่ง มาลาวนี่ถึงสารวันไหม
ถึงสารวันครับถึงสารวัน
ถึงโอ้
ถึงสารวันวันรุ่งขึ้นครับ อ่าถึงสารวันวันรุ่งขึ้น
แถวแถวไหน
คือสารวันเนี่ยเนี่ยเราวิ่งตามจุดเลยครับก็จะผ่าน ละครเพลงคงเซโดนวาปีวาปีเมืองใหม่แล้วก็ถึงสารวันนะครับ
ผ่านบ้านพอดี ผ่านผ่าน
จะผ่านบ้านไหนก็ให้แจ้งได้เลย
ผ่านบ้านน้องพอดี
เราก็จะฝาก
เออ
ผ่านไหม
ใช่พาผ่านผ่าน
โอ้โหถ้าผ่านแล้วเที่ยวหน้าเนี่ยเราจะต้องไปกับรถของไทยศรีรามเพื่อได้รู้ว่า
เออ
นี่นะพัสดุเราสามารถส่งได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ
อืม
ถ้าเร็วกว่านี้ไม่มีแล้วครับต้องพลใจไทยศรีรามทัวร์เท่านั้นนะนะ
ยกนิ้วให้
อ่า
ถึงที่เลย
ถึงที่ถึงที่
ใช่ครับ หมอชิดจองตั๋วได้ที่ชั้นสามช่องสามสิบสามชั้นล่างช่องยี่สิบและช่องสามสิบหก นะครับให้ดูชื่อเลยไทยศรีรามทัวร์ นะครับ
สะดวกง่าย
สะดวกง่ายนะ
ทีนี้อืม
มีทั้งกรุงเทพปากแซงสารวันกรุงเทพอุบลปากเซ
ปากเซก็มี
มีครับกรุงเทพอุบลปากเซ
ปากเซสารวัน
และปากเซอุบลกรุงเทพก็มีนะครับ
โอ้
เราให้บริการ พี่น้องทั้งชาวลาวและชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็มี มีการให้บริการรับส่งสินค้ารับส่งพัสดุภัณฑ์นะครับรวดเร็วทันใจส่งกับพลใจไทยศรีราม
อืมวัสดุ ยกนิ้วให้เลย
อยู่ข้างบริษัทเพิ่นก็จะมีอ่า บ่อนจ้ำพาสปอร์ตอยู่นี่เด้ท่านผู้ชม เอ๊ะน้องนาคิดว่าแม่น้ำหยังเมื่อกี้นี่แม่น้ำโขงที่ข้ามไปประเทศไทย มองใกล้ๆนี่เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องนาพาย่างไปเบิ่งประเทศไทยเนาะครั้งแรกที่สิได้เห็นนี่นี่ อ่าลาวไทยเดี๋ยวว่าแนมเห็นแบบจังซี่เนาะ นี่ อยู่นี่อนาคตเพิ่นจะมีสะพานข้ามได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ น่าจะแม่น ขี่เรือบ่หรือว่าแนวใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งแบบไกลๆกันเลย นี่ก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม ก็เขียนขายปี่เรืออยู่หม้องนี้เนาะ โดย นี่ สบายดีประเทศไทย ยูฮู
ลองไปเบิ่ง
ตอนนั้นน้องนามากับคุณแม่โบเมนทาตัวนี้ท่านผู้ชมจะมี อีกทาหนึ่งเนาะ
มีบุญมีงานม่วนม่วน ขายของล็อกเต็ม ขายของเต็มเลยแคมของ
โอ้ข้ามไปเบื้องนั้นเป็นเป็นจังหวัดหยังค่ะ
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเป็นอ่าวัดวัดปากแซงเป็นท่าท่าปากแซง
โอ้เพิ่นเอิ้นว่าท่าปากแซง
แต่บ่ฮู้ว่าเป็นจังหวัดใด
วัดปากแซงท่านผู้ชม อ้ายข้ามไปเบื้องฝั่งไทยเบื้องท่านั้นเพิ่นเอิ้นน่ะจังหวัดหยังเดะ
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลเนาะอ๋อจังหวัดอุบล
แล้วเฮงยิ้มแล้วเนาะอันเรียก เพื่อหยังเพื่อตาล แห่งดีใจแล้ว
เรือมีแต่จักโมงฮอดจักโมงเด้อ้าย
ฮะ
เรือเพิ่นแล่นข้ามแต่จักโมงฮอดจักโมง
ธรรมดาก็ห้าโมง
ได้
โอ้ห้าโมงแสดงว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วเนาะ
แปดโมงหอด
ห้าโมงนะ
หาโมงแล้ว
โอ้แปดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงโอ้ตั้งแต่เปิดลานเลยเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจำจำด่านอยู่หม้องหั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ จั่งใดน้องรัฐ ข้ามไปเที่ยวไทยบ่
ให้มันออก
ไขมันออกร้อนหลายเนาะบ้านเราเนาะ เดือนนี้ร้อนท่านผู้ชม
คมหา
คำแสงข้ามไปเที่ยวประเทศไทยบ่ บ่ได้เอาพาสปอร์ตมาเพิ่นว่า เลย
เดี๋ยวพี่ติดตามจ้ะ
โดยน้องนาพาทัวร์เด้อฝากเบิ่งให้แหน่
นี่เมีย
โดย
ใน YouTube บ่
โดย โอ้รับเงินบาทเงินกีบก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น ชายแดน
เรือแดนเราไทย
ชายแดนชายแดน
ได้เด้อ
ชายแดนลาวไทยเด้หรือว่าเพิ่นเอิ้นนี่
ขายเครื่องขายของก็เป็นเงินบาทก็ได้เนาะเงินบาทเงินกีบได้เบิด
บาท เหรียญ
เหรียญก็ได้ว่ะฟัน
เงินเหรียญก็
เหรียญบาทใส่ได้
เหรียญบาทได้เนาะ
โอ้เหรียญบาทคิดว่า อันนี้เงินเหรียญ ยู เอส
บ่
เหรียญบาทก็
ปี
อันนี้แม่นบ่ใช้ปีเหือก
ใช้ได้
แม่นแม่น
ปีเรือคนหนึ่งเท่าใด
ปีหนึ่งเท่าไหร่
คนละยี่สิบห้าพันกีบ
โอ
เงินบาทห้าสิบบาท
้
เงินบาทห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเนาะตอนนี้ ตัวหนึ่งคน
เหรียญบาท
สบายดีไทยลาว จังหวัดอุบลเด้อเบื้องนั้นท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้น้องนายืนอยู่ฝั่งลาวขี่เรือข้ามไปจังหวัดอุบลได้เลย อยู่นี่ฝั่งลาวสะหวันนะเขต อ่ะเดินทางต่อท่านผู้ชมอ้ายเพิ่นจะพาเขาไปเที่ยวในสวรรค์เด้อเดี๋ยวเพิ่นจะพาไปเที่ยวไสก็ฝากติดตามเป็น อี พี ต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อสำหรับคลิปนี้เดินทางมาแต่ปากเซก็เจอ อ่า เพิ่นสิเว้าแล้วก็เอิ้นว่า เพื่อนร่วมทางใหม่เนาะเพิ่นก็เชิญชวนมารีวิวช่วยเพิ่นท่านผู้ชมก็ด้วยความยินดีไทยลาวเฮาพี่น้องกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ไผมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แด่เด้อสอบถาม อ่าเพิ่มเติมได้ไผอยากเข้ามาเที่ยวลาว ก็ทักหาน้องนาพาทัวร์ได้เป็น Facebook สอบถามเรื่องการเช่ารถหรือว่าอยากไปเที่ยวไส อ่ะ โทรสอบถามได้เด้อท่านผู้ชมเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี